สวัสดีค่ะ ช่อง JK โนยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ
เคโนนำเสนอบ้านมือสองนะคะ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวค่ะ พื้นที่กว้างๆนะคะ มีพื้นที่เหลือให้เราลงสวนลงต้นไม้หรือว่าจะซื้อศาลามาไว้นั่งเล่นพักผ่อนหน้าบ้านได้สบายเลยนะคะ มีเพื่อนบ้านค่ะไม่เหงาไม่เปล่าเปลี่ยวนะคะ รีโนเวทใหม่ทั้งหลังค่ะทุกท่าน ซอยหมู่บ้านต้นม่วง 29 ตำบลสันทรายหลวง อำเภอสันทราย จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ อยู่ใกล้กับตลาดป่าเมือด 500 เมตรนะคะ บ้านหลังนี้นะคะอยู่บนที่ดินขนาด 70 ตารางวาค่ะ มีพื้นที่ใช้สอยภายในบ้าน 112 ตารางเมตร 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ ฟรีโอนนะคะ สาธารณูปโภคครบค่ะ น้ำประปา ไฟฟ้า มีครบ ด้านหน้าติดถนนคอนกรีตสาธารณะ กว้าง 5 เมตรนะคะ ห่างจากถนนเส้น 1367 450 เมตร ห่างจากเซ็นทรัลเชียงใหม่ 10 กิโลเมตร ห่างจากสนามบิน 20 กิโลเมตร สนใจนะคะ บ้านหลังนี้ราคา 1,550,000 บาทค่ะ ติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อสายตรง ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรได้เลยค่ะ 2 ช่องทางในการติดต่อผู้ขายนะคะ สวัสดีค่ะ